เฉลยแบบฝึกใน อี พี ที่สองนะครับ ก็ลองดูนะว่าถูกกันกี่ข้อนะครับ มาต่อกันที่สมบัติข้อที่สองนะครับ ข้อนี้ก็จะคล้ายๆกับข้อแรกนะครับ แต่จะเปลี่ยนเป็นฐานเหมือนกันหารกันให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะครับ โดยนำเลขชี้กำลังของตัวเศษลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วน ตัวอย่างนะครับ สามยกกำลังเจ็ดส่วน สามยกกำลังสองเท่ากับ สามยกกำลังเจ็ดลบด้วยสองนะครับ สังเกตว่าเราจะนำเลขชี้กำลังนะครับ ของตัวเศษลบด้วยเลขชี้กำลังของตัวส่วนนะครับ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ สาม ยกกำลังห้าครับ มาต่ออีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ซึ่งโจทย์ลักษณะนี้นะครับ ก็จะสร้างความสับสนนะครับสำหรับมือใหม่มากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน จากโจทย์นะครับ สองยกกำลังสามส่วน สองยกกำลังลบห้า สังเกตว่าฐานเหมือนกันนะครับ และเลขชี้กำลังของเศษคือ สาม เลขชี้กำลังของส่วนคือลบห้านะครับ เราก็ นำสมบัติมาใช้ได้เลยนะครับ จะเท่ากับ สองยกกำลังสามลบด้วย ลบห้า สังเกตไหมครับว่าเครื่องหมายลบปรากฏขึ้นสองครั้งนะครับ เครื่องหมายแรกนะครับมาจากสมบัตินะครับ ส่วนเครื่องหมายลบตัวที่สองนะครับ มาจากค่าของเลขชี้กำลังนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเลขชี้กำลังเป็นจำนวนใดก็ให้ใส่จำนวนนั้นนะครับ ไม่ว่ามันจะเกิดเครื่องหมายลบขึ้นกี่ครั้งก็ตามนะครับ สมบัติข้อที่สามนะครับ A ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง มาดูตัวอย่างกันนะครับ สองยกกำลังศูนย์เท่ากับหนึ่ง ลบสองทั้งหมดยกกำลังศูนย์ เท่ากับหนึ่ง ลบสองยกกำลังศูนย์ให้แยกลบหนึ่งออกมาก่อนนะครับ จะได้เป็นลบหนึ่งคูณสองยกกำลังศูนย์เท่ากับ ลบหนึ่งคูณหนึ่งดังนั้นลบสองยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับ ลบหนึ่งครับ สุดท้าย ศูนย์ยกกำลังศูนย์เนื่องจากนิยามกำหนดให้ฐานไม่เท่ากับศูนย์ถ้าเจอกรณีแบบนี้ให้ตอบว่า ไม่นิยามนะครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำไม a ยกกำลังศูนย์ถึงมีค่าเท่ากับหนึ่งมาดูกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะกำหนดให้ m มีค่าเท่ากับ n ก่อน จากนั้นนะครับเราจะใช้สมบัติเลขยกกำลังข้อที่สองในการพิสูจน์นะครับ ที่บอกว่า a ยกกำลัง m ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง m ลบด้วย n จากค่าที่เรากำหนดนะครับ m เท่ากับ n แปลว่าเราสามารถใช้ค่าใดก็ได้เนื่องจากทั้งสองค่านั้นมีค่าเท่ากันนะครับ จะได้ a ยกกำลัง n ส่วนด้วย a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลัง n ลบ n ซึ่งข้อนี้นะครับครูทำการเปลี่ยน m ให้มีค่าเท่ากับ n ในฝั่งขวานะครับ ใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะครับ n ลบ n ก็จะมีค่าเท่ากับ a ยกกำลังศูนย์และในฝั่งซ้ายนะครับจะเห็นว่าตัวเศษและตัวส่วนเนี่ยมีค่าเท่ากันนะครับเมื่อตัวเศษและตัวส่วนมีค่าเท่ากันนะครับเราทำการตัดทอนนะครับผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอครับดังนั้นนะครับสรุปได้ว่า a ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเอง สมบัติข้อที่สี่นะครับ a ยกกำลังลบ n จะเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ซึ่งเป็นสมบัติที่มีความสามารถในการกลับเศษเป็นส่วนของฐานนะครับ โดยสมบัติข้อนี้นะครับ เราจะใช้ในการจัดรูปเพื่อให้เลขชี้กำลังไม่ติดลบนะครับ ตัวอย่างนะครับ สอง ยกกำลังลบห้า จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งส่วนสอง ยกกำลังห้า อีกตัวอย่างนะครับ สองส่วนสามทั้งหมดยกกำลังลบสี่ จะมีค่าเท่ากับ สามส่วนสอง ทั้งหมดยกกำลังสี่ ในส่วนของการพิสูจน์นะครับเราจะใช้สมบัติข้อที่สองและสมบัติข้อที่สามนะครับโดยก่อนอื่นนะครับเราจะกำหนดนะครับให้ m มีค่าเท่ากับศูนย์ ก็จะได้ a ยกกำลังศูนย์ส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับ a ยกกำลังศูนย์ลบ n ในฝั่งซ้ายนะครับที่เป็นเศษส่วนนะครับสังเกตนะครับสมบัติข้อที่สาม a ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ก็จะได้เป็นหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n และในฝั่งขวานะครับจากสมบัติข้อที่สองนะครับ a ยกกำลังศูนย์ลบ n ก็จะได้ a ยกกำลังลบ n นะครับดังนั้นนะครับก็จะสรุปได้ว่า a ยกกำลังลบ n มีค่าเท่ากับหนึ่งส่วน a ยกกำลัง n ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นส่วนของโจทย์ที่ใช้สมบัติเลขยกกำลังทั้งสี่ข้อในการแก้นะครับ ก็ท่านต้องเรียนมีความชำนาญแล้วนะครับเราอาจจะไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีทำโดยละเอียดแบบครูก็ได้นะแต่ว่าในส่วนที่จะให้เน้นเป็นพิเศษก็คือในบรรทัดแรกครับ นั่นก็คือเรื่องของการจัดรูปนะครับเราต้องพยายามจัดรูปให้เลขยกกำลังเนี่ยมีฐานที่เหมือนกันให้ได้มากที่สุดนะครับ ส่วนบรรทัดอื่นๆนะครับก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนเลยนะครับ ฝากแบบฝึกสี่ข้อนะครับโดยคำตอบที่ได้นะครับขอให้อยู่ในรูปผลสำเร็จนะครับรูปผลสำเร็จก็คือรูปของเลขยกกำลังนะครับที่มีฐานเป็นจำนวนเฉพาะและมีเลขชี้กำลังที่เป็นค่าบวกนะครับ ดูคลิปจบแล้วถ้าชอบอย่าลืมมากดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ